สวัสดีครับ ตอนนี้ครับผมก็ รับ รับ อีจัดสัญญาณครับ หนึ่งเองครับนี่ครับคนครับผมอ้อคำไหนครับตัวนี้ครับ ที่อัดยางครับ นะครับคนครับ ผมอ้อเปิด ให้เลยครับทุกคนครับ นี่ครับ ที่จะเชิญยางครับ นะครับ ที่จะเชิญยางครับ นี่ทุกคนครับ นะครับ นะครับ ทุกคนครับ อาบน้ำครับน้ำ ครับอาบทุกคนครับนี่ครับ ยางครับ นี่ครับเอวายครับนี่ครับทำอะไรครับ ก็นอนได้ครับคนครับ ต้องรับทันที่ก่อนครับ นะครับ ทุกคนครับ เอ็นยางของคุณอ้ออำนาจ สิบได้สามนานครับ ครับ ครับ ดูจางครับ สิบไร่ครับ สิบไร่ ที่ใช้สามนาน ที่ใช้ทำนาน เออสิบเอ็ด ตารางวาครับ เอาไปครับ หาค่า x y ครับ x x y จุดกลางครับ x y จุดกลางครับ x ที่หนึ่งครับเท่ากับ สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด สองศูนย์ จุดกลางครับ จุดกลางครับ จุดแรกครับ x y ครับ x หนึ่งครับจุดแรกครับ อืมครับจุดกลางครับ จุดแรกครับหา x y อีกครับทั้งหมดสี่ สี่หนึ่งครับ x y เท่ากับ สี่หนึ่ง สี่หก เก้าแปดครับ หนึ่งแปด หก หก ห้า หกศูนย์ครับ ดูที่สองครับ ดูที่สองครับ หา x y อีกครับอืมครับ x y ครับ x y ค่ากับ สี่หนึ่งสี่ เจ็ด เก้าแปดครับ หนึ่งแปดหก จุด เก้า สาม หกครับ หก อยู่ที่สามครับ นะครับ น้ำสิบได้ครับ ที่สาม x x y ครับ เท่ากับ หา x y ครับ สี่ หนึ่งสี่ เจ็ด หกหนึ่งครับ หนึ่งแปด หก หก เก้าสองสามครับ ฮาโอครับฮาโอคือขายครับ คือขายครับทั้งหมดสี่หนึ่งครับ นี่นะครับนี่ครับ คาดเอวครับ สี่หนึ่ง สี่หก สี่หนึ่งครับ หนึ่งเอ็ด หก หก ห้า เอ็ด แปดครับ ครับคนครับ เหตุเวลาครับทุกคนครับครับค่า ครับเวลาครับครับ ผลเอาคำนี้ครับครับเวลาของ ของจับอีจัดครับ นี่ครับอันนี้ครับคนครับ นะครับ คนครับ ห้าสิบใบครับ ต้องตามอีกัด อีกัดตามอีกัดทนยางครับและคน สวนนาครับสวนได้ครับได้มันครับคนครับ นะครับ ขอจบคลิปแค่นี้ครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ถอนหลังให้คนนึงครับ ครับขอบคุณ ในที่ที่ท่านครับที่จบ คลิปนี้ครับขอให้คน มีความสุขครับ นะครับ บายครับคุณบาย